สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BK FOREVER วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่วง BK WEAR แล้วนะครับ ก็วันนี้นั้นเราก็มีพัสดุส่งมาจาก King Power นะครับ ก็ได้สั่งซื้อสินค้าไปอย่างหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะรู้จากทางหน้าคลิปแล้วนะว่าคืออะไรนะครับ ก็นะเราตอนนี้เราก็มาดูกันที่กล่องพัสดุของ King Power กันเลยนะครับ เพราะยังไม่เคยสั่งมาจาก King Power เลยเนาะ ก็เราไปดูดีเทลเจ้าตัวกล่องกันก่อน ก็เจ้าตัวกล่องของ King Power นะครับ ก็จะมีส่วนมากจะเน้นไปที่ลายแบบไทยๆหน่อยเนาะ ในนี้นะ ก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆแบบ ดับเบิลยู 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 ชื่อ King Power King of Duty Free อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูข้างในกันเลยนะครับ นี่ก็ช่วงนี้ King Power เขาจัดโปรโมชั่นเซลล์เนาะ ก็เลยไปตำมาซะหน่อย เห็นแล้วมันอยากได้ตั้งนานแล้วนะครับ ก็เลยลดก็เลยซื้อหน่อยอืมแพ็คมาหนาแน่นมากเลยครับ เป็นยังไงนี่ เพิ่งได้มีเวลามาแกะเนาะ จริงๆตัวนี้ได้มาประมาณวัน โอ้ฉีกหมด ประมาณวันอะไรอะ วันศุกร์แล้วนะ น่า น่าจะประมาณวันศุกร์นะครับ ที่ได้มา เออแกะดูกันเลย มา เปิดกล่องออกมาเราก็จะเจอกับอะไร นี่ก็จะเป็นใบเสร็จจากทาง King Power นะครับ แล้วก็มีอะไรไม่รู้ เป็นจุดประเมินอะไรอย่างนี้ เราไม่ดูนะ ใบเสร็จไม่มีอะไรมาก มาไปดูที่ตัวของกันเลย ก็ดูเขาแพ็คมาให้เนาะ จะมีเป็นสองส่วนด้วยกัน ไว้ไม่ให้สินค้ามันคลาดเคลื่อนแบบเกิดความเสียหายอะไรอย่างนี้นะครับ มาเราไปดูตัวของที่เราสั่งมากันเลยพัสดุชิ้นเล็กๆนี่ ไม่เคยซื้อเลยนะครับ เพิ่งมาซื้อครั้งแรกเนาะ ทั้งใน การซื้อ King Power กับซื้อของจากเจ้าตัวนี้นะครับ Swarovski เนาะ นี่ตัวนี้เป็น ตัว Magic Pendant นะครับ เป็นสร้อยคอ อืม สวยนะ เดี๋ยวเราไปดู detail เจ้าตัวกล่องกันก่อน นี่จะซูมไป มันเล็กมาก ออกมายาก นี่ เจ้าตัวกล่องของ Swarovski เนาะ จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ จะมีเป็น พลาสติกใสให้ดูตัวสินค้า มาด้วยเนาะ ตัวนี้จะเป็นลายเหมือน เกล็ดหิมะนะครับ ด้านข้างกล่องก็จะมี วัสดุกล่องจะเป็น รูปหงส์นะครับ เป็นวัสดุ ลายเดียวกัน มีบอก รหัส บาร์โค้ด แล้วก็เจ้าตัว pendant นะครับ เป็น Magic Pendant นี่ ด้านข้างกล่อง ของ King Power ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท ก็เจ้าตัวนี้ได้ในช่วงเซลล์มานะครับ ปกติเขาขายประมาณ สามพัน มานิดๆมั้ง ก็ได้เซลล์มา หนึ่งพันแปดร้อย บาท ด้านข้างก็จะมี ตัวชื่อแบรนด์ติดตรงข้างนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่มีเนาะ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันเลยนะครับ นี่เปิดกล่องออกมา อันนี้เพิ่งเคยซื้อครั้งแรกเหมือนกันนะ ด้านในก็จะมีตัว อารมณ์คล้ายๆกันเนาะ นี่ เป็นกล่องแบบเปิดนี้ นะ สวยนะครับ เป็น คริสตัลเนาะ แล้วก็ ตัว material ก็จะเป็น โลหะ อะไรสักอย่างหนึ่งชุบกับ โรเดียมนะครับ เจ้าตัวนี้จะมีอยู่สองสีเนาะ จะเป็นสีขาวกับสี rose gold นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ ตรงไหนสักที่หนึ่ง ในจอเนี่ยนะ นี่ตัวสร้อย ไม่อยากแกะเป็นสายออกมาเนาะ ก็ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ จะเป็น ตัว ล็อกแบบ นี้นะครับ ตัวแบบกิฟล็อกเนาะ แล้วก็จะมี รูปหงส์ด้วย นี่ ก็ สายมันจะเส้นเล็กนิดนึงนะครับ สำหรับผมคิดไว้นะ เส้นมันเล็กมาก แล้วก็ อันนี้ดึงออกยังไง จะ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ล็อกไว้นะครับด้านหลังประมาณนี้ นี่ด้านหน้าจะเป็น คริสตัล วิ่งวับวิ่งวับเหมือนเพชรเลยนะครับ ก็สำหรับตอนนี้งบประมาณไม่สามารถจับต้องเพชรได้นะครับก็ เน้นเป็นเครื่องประดับแบบคริสตัลอะไรอย่างนี้ไปก่อนเนาะ ก็ถ้าเป็นตัว signature ของเขาจริงๆก็จะเป็น ตัว จี้ที่เป็นรูปหงส์นะครับ นี่เป็น Care Advice อะไรอย่างนี้เนาะ บอกรายละเอียด ต่างๆ นี่เป็นรหัส ซื้อเมื่อ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด จาก King Power นะครับ เพิ่งสั่งไปไม่นานมานี้เอง เนาะสำหรับตัวนี้ซื้อมา เซอร์ไพรส์ให้แฟนนะครับก็ ถ้าลงคลิปไปแล้วเมื่อไหร่ก็ คงจะประมาณช่วง อีกหลายเดือนนะครับซื้อมาเก็บไว้ก่อน เนาะเราจะลงหลังจากที่ เราเอา ของให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Swarovski ตัว Magic Pendant นะครับ จริงมันเหมือนจะมี ตุ้มหูเนาะแล้วก็กำไลแล้วก็ อะไรอีกเยอะอยู่นะครับต้องไปหาดูข้อมูลในเว็บเนาะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ BK Forever เจอกันครับ